รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาติดตามช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม กู้วิกฤตโลกร้อนด้วยเทคโนโลยีสะอาดตอนที่ สอง นวัตกรรมพลังงานลม พลังงานหมุนเวียน Renewable Energy คือพลังงานที่ได้จากแหล่งธรรมชาติที่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้เอง เช่น แสงอาทิตย์ ลม น้ำ และชีวมวลนำมาใช้ทดแทนพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นอกจากจะเป็นพลังงานสะอาดที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยแล้ว พลังงานหมุนเวียนนะครับยังก่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านพลังงาน การเติบโตทางเศรษฐกิจ และลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประชาชน จากปัญหามลพิษที่เกิดจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับด้วยเหตุนี้นะครับจึงมีการคิดค้นนวัตกรรมเกี่ยวกับการใช้พลังงานหมุนเวียนในหลายรูปแบบ ตัวอย่างเช่น การใช้พลังงานลม ซึ่งนับเป็นแหล่งพลังงานธรรมชาตินะครับที่มีการใช้มากที่สุด รองจากพลังงานแสงอาทิตย์ โดยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่กังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้าตัวแรกนะครับได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีก่อน ซึ่งนอกจากกังหันลมนะครับแบบใบพัดที่เห็นกันทั่วไปแล้ว ในปัจจุบันยังมีนะครับกังหันลมไร้ใบพัดที่ใช้หลักการนะครับเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนเป็นพลังงาน มีทั้งแบบโครงสร้างทรงกระบอกแนวตั้ง และแบบตารางหกเหลี่ยมนะครับคล้ายรังผึ้งขนาดกระทัดรัดทนทานต้นทุนต่ำ ข้อสำคัญคือปราศจากเสียงรบกวนจากใบพัด และไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่า และสำหรับพื้นที่นะครับซึ่งแรงลมไม่สม่ำเสมอ หรือลมเปลี่ยนทิศทางบ่อย ก็มีนวัตกรรมกังหันลมใบพัดแบบแกนตั้ง ที่ไม่ต้องมีการปรับทิศทางใบพัด เนื่องจากใบพัดสามารถหมุนรอบแกนตั้ง เพื่อรับลมนะครับจากทุกทิศทาง ซึ่งเหมาะสำหรับการติดตั้งในเมืองนะครับ ส่วนสถานที่ซึ่งมีข้อจำกัดในด้านพื้นที่ ก็มีกังหันลมแบบลอยน้ำที่ติดตั้งบนแพลตฟอร์มลอยน้ำช่วยสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงานลมที่แรงและสม่ำเสมอ ซึ่งใช้สายยึดโรเตอร์ของกังหันลมที่ลอยอยู่บนอากาศในระดับเหนือพื้นดิน หนึ่งพัน ถึง สองพัน ฟุต ติดกับฐานบนพื้นดิน แทนการใช้โครงสร้างหอคอยเหล็กขนาดใหญ่ และด้วยปีกที่ออกแบบมานะครับเป็นพิเศษทำให้สามารถดึงพลังงานลมมาผลิตไฟฟ้าได้ สอง เท่า เมื่อเทียบกับกังหันลมขนาดใกล้เคียงกัน ที่ติดตั้งแบบหอคอยหรือว่า tower นะครับยิ่งว้าวเข้าไปอีกนะครับเมื่อมีข่าวว่านักวิจัยในสหรัฐอเมริกากำลังพัฒนากังหันลมสำหรับดักจับก๊าซเรือนกระจก ไปพร้อมกับการผลิตพลังงาน เท่ากับยิงปืนนัดเดียวนะครับได้นก สอง ตัวเลยครับ และนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายนะครับติดตามฟังกันได้เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางจุฬาเรดิโอพลัสครับสำหรับช่วงนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect